ก็ใส่กะทิแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลถายสบายดีพอม,มีพี่น้องสบายดี f c ซี FC ทางไลายหลังจากลงมาได้พู้พี่น้องเลยไม่ค่อยเลยถ่ายคลิปมาเบิงว่า ผู้สาวบ้านนอกเห็ดยังกินไหมนี่เห็ดยังนี่เิเห็ดขน,นมิ่ลว่าเดเข้าวแบบแนี่เข้าวแบบเ,เดียวบ่แค่บข้าวหรือว่าใส่กะทิยังไปน้ได้ยนิยนบ่ ยังพระท่านได้นยังบ่ทันได้แตกไข่แต่ว่าได้ยินเสียงและจิ๊บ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 ดูกไกลน่ะม้ดองไว้พี่เนาะอ่าเป็นน้องม้ไรเห็นเอาไว้กินยำเดือนสีเดือนหา,าไว้กินยำแรงก็ดี าวันนี้เซนยังให้กินมาเนี่ยเห็ดอ่าโมแมะขนมกขนมกข้าวมันไก่เฮี่ยทุย <c oughs> นี่พี่น้องอ,อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะพี่น้องนะข้าวเหนียวเดี๋ยวสิมานึ่งว่ารสชาติมันสิเป็นยังไงนอกจากทุกแล้วน้อพี่น้องน่าแล้วก็เห็ดเชียเอา,าเ,เองเลย <า>เข้ามันคล้ายๆกับซีเข้ามันอันนี้เพิ่งจะลองเนาะพี่น้องเพิ่งจะลองมาเข้าแบบเดีนี้โอ้เป็นตากินลีพี่น้องเลยหลังจากหนึ่งแล้วมาเบิ่งกันพนงานอันนี้พันวาซีเฮดเป็นข้าวเอียงไว้ระหว่างพันซีเฮดเมนูแบบ ใส่กะทิแล้วก็ใส่พวกน้ำมันจืนแล้วก็น้ำตาลีนยังประมาณนี้คือคล้ายๆกับขฮาเห็ดอ่าอาันนี้ก็ภาซาบ,บัานเฮาว่าเห็ดข้าวนมข้าวต้มเานมเาะแต่ก็มันคล้ายๆว่าขฮาเห็ดขนมยังก็ได้ทำ่มาให้จิดแล้วก็พอใส่ใบตองกล้วยเพราะว่ามันมันจะได้แบบ หอมพี่น้องเอ้ข้าหน้าก็เพิ่งจะเริ่มอันนี้เลยพี่น้องเอ้เริ่มใกล้สิไดเกี่ยวบางบางให้กะมันจะเริ่มเกล่แล้วเนาะบางให้กันยังบ่ทันได้ออกแมพ่พลลูกซะเพราะว่าเขาปีนี้มันสาเพื่อสิเดเกี่ยวเนาะยูให้ยูหน้าพี่น้องเอ้ห้าก็ลงมาแต่เมื่อวานนี่ลงมาแต่ผู้โฮงกับทีมง,งาน ก็กินกินซื้อแต่เขากับแสบเลยพี่น้งอ,องอนน่ะเม่นตัคลิปคุป้มรออัวเนี่ยเขาเนี่พันวาเห็นข้าหนึ่งในคลิปยังเห็นแล้วอยากกินเรามาลองอ,อันนี้เข้ามันจะเป็นซีแบบนี้หันปกติมันก็คือ คล้ายๆ,ๆกับขา้ขาวข้าวเหนียวเขาน้าหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นใส่ดอกอันนี้ได้พี่น้องเลยตำตำแล้วก็เอาหนามมาใส่ก็ข้าตำใส่ดอกตัวนี้แล้วมันอ่าเกินซีงวันนี้ซีม่วงบ่ปกติมันก็เป็นามันเป็นสีขาวมันเป็นข้าวที่เฮานึ่งทั่วไปนั่นแหละพี่น้องเลยข้าวเหนียวอันนี้แล้วเพิ่นมาห้าดอกตัวนี้ค่อยกะบุ้งว่าตอนเพิ่นตำใส่เพิ่นห้าเพิ่นอ่าคอยบริยูนำเนาะ อันนี้มันตมแล้วมันเพิ่นใส่สีแล้วมันสิเป็นสีเลยพี่เนาะอันนี้เฮ็ดเอาเนาะสีสีม่วงนี่ปกติมันก็สีขาวอ่าข้าวสา,า,วานั่นแหละคือข้าวสาลนั่นเลยเนาะเอาเดี๋ยวอตอนต่อไปเฮ็ดจังได๋นี่เซอปไปครัวปดครัวเอาที่ใส่หม้อเลยมามาแบบ ก็มีน้ำมันค่ะใส่กะทิเนาะคือว่าใส่กะทิจะมาเบิ่งกันว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรพอแล้วเลาวพอก็บอกคุยว่าเพื่อนเฮ็ดจังไงครั้งแรกมันจะได้กินบ่แล<อ>้ว <ง S 2> มันเกี่ยวอยังกับใส่กะทิมาลองกันพี่น้องเลย ว่ามันจะเป็นหน้าตาจั่างนั้นนี่ขัวเข้าแล้วเนี่ยเขาว่านะขัวเข้ามันออหอมเส็พที่ให้หอมเลย เนะพือ่ออาหารมูแมวนี่ไอามาเบิ่งตอนหนึ่งแล้วพี่น้องกัยห้กันหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาลองกันว่า,าหน้าตามันสิเป็นยังไงเนาะมาลองกันหรือว่ารสชาติมันสิเป็นยังไง อันนี้ก็ใส่กะทิแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลแต่ว่าโบโบมีทูเรืองน้องบีน้องบดีใส่ทูเรืองคนวาถ้าว่าใส่ทูเรืองนี่นคือสีสเสแเสบร้ายทนใส่ทูเรือง <Yeah. S 1> อรสชาติมันามาเบิ่งกันตัวนี้ว่ามันสิสุกซาได Anta. Ti je sebah. Jam ni. Jam sebah. Uh...